แก้ว บี เอ็น เค แจกความสดใสนุ่งเอวลอยเผยเอวบางขาวออร่าที่แอบเซ็กซี่เบาๆ ล่าสุดแก้ว บี เอ็น เค หรือแก้วณัฐรุจา สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังโพสต์ภาพของตัวเองแจกความสดใส เอฟ ซี ขณะเที่ยวทะเลพักผ่อนอยู่ริมชายหาด ที่มาในชุดถักไหมพรมด้านบนเป็นเสื้อเอวลอยสีสันสดใสเผยเอวบางออร่าสว่างจ้าท่อนล่างเป็นกระโปรงสั้นรัดรูปเซ็กซี่ พร้อมแคปชั่นว่า You Smile I Smile ทำเอาเหล่าแฟนๆยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว และนี่คือรายละเอียดข่าวที่เรานำมาอัปเดตให้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keep